ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 เจาะ 20 25 26 82 85 และ 89 ตัวเน้น 24 ชุด 3 ตัว 724 และ 688 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ